ครับกราบสวัสดีครับมาแล้วครับลูกครัวอีสานนำโชคครับมื้อนี้ก็ บ่ได้เมนูเอ้ย <laughs> เมนูหยังครับ ก็ อ่อมหมูครับอ่อมหมู ง่ายๆครับ ไปติดตามครับพี่น้อง อ่อมหมูครับอ่อมหมูนี่ครับ เอา เอาพริกแกงลงโคกกันครับพี่น้องนะ เดี๋ยว ขออนุญาตตั้งกล้องกันนะครับ เอา พริกแกงลงโคกครับ โคกเสร็จแล้วโอ้ติดน้ำ แกงลงโคกครับ ไป โอ้ยพริกแกงลงโคกว่าซั่นพริกแกงลงหม้อ อืม น้ำล้างโคกลงไปครับพี่น้อง เดี๋ยวผมหาปลาแดกก่อนครับ ใช้น้ำปลาแดกครับวันนี้ ปลาแดกเป็นบ้านเท่าเลยครับพี่น้อง ปลาแดกซื้อขวดมันสิสม สู่ปลาแดกเขาเฮ็ดเองบ่ได้ครับปลาแดกดิบ ภาษาบ้านเฮา เอารอให้มันเดือดนะครับพี่น้อง รอให้พริกแกงมันสุกครับจังค่อย จังค่อยเอา หมูลงครับพี่น้องนี่ฟังเสียงกำลังเดือด ครับพี่น้อง เดือดแล้ว หมูกับบักพริกเนี่ยเอาลงพร้อมกันนะครับ นี่ครับ เดือดแล้วเดือดแล้ว ลูกโดดครับลูกโดดลูกโดด หมูสามชั้นลงไปครับพี่น้อง ตามด้วยผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายก็บ่แซ่บมันเลี่ยน นี่ ประมาณ สองสองช้อนชา เห็นในกล่องมันส่งหลายซื้อพี่น้อง พอ รอให้พริกสุกกับหมูสุกเอาผักลง เป็นอันเสร็จครับผม ไม่ต้องปรุงอย่างไรครับใส่แล้วผงชูรสกับปลาแดกสำนันแซ่บครับหวานมันสิออกผักครับผักมันหวานอยู่แล้วครับ เอา คอยติดตาม ตอนแล้วเสร็จพี่น้อง นี่หน้าตาครับสุดยอด เดือดแล้วครับพี่น้อง ผักลงครับผักลง แล้วก็ยุบครับพี่น้อง ต้นหอม อยู่ กรุงเทพนี่ก็สิบ่แม่นสองต้นสามต้นติสิบบาทอันนี้ มัดบักใหญ่หนึ่งครับ มัดสิบบาทครับ บัดยามแม่ค้าก็สิมาแบ่งสิเด้ครับนี่สิบบาท กรุงเทพ นี่อยู่บ้านเฮาผู้เฒ่าเพิ่นปลูกครับหน้าหนาว เพิ่นปลูก ผักมีสี่ใบมีหมด กรุงเทพ ค่าครองชีพก็สูงค่าซื้อกินก็แพงคัก เอ้ยเงินเดือนหลายแต่ค่าครองชีพสูง ก็ สู้เฮาอยู่บ้านบ่ได้หรอกครับพี่น้อง ก็เปรียบเทียบกันเนาะ เข้ามาก็หาเอ้ยอั่นตอนนี้มีแรงก็พาหา เข้ามาได้มาอยู่บ้านเนาะพี่น้อง ยุบแล้วยุบแล้วพี่น้อง คือขวดหนูนั่นแหละ น้ำพอเจาะเด้อพี่น้อง คันน้ำเพิ่มอีกก็เขาเอิ้นแกง คันน้ำหลายกว่านี้เขาเอิ้นต้ม โอ้ยหอมพี่น้อง สีสัน หอม อืมแซ่บแซ่บแซ่บ รสชาติอ่อมแล้วพี่น้องแซ่บคือเก่า ผ่าน เลยหัวหอมมันอ่อนจักหน่อยครับต้องปรุง เสร็จสับพี่น้อง นี่มาเบิ่งหน้าตามันพี่น้องนะนี่หอมแล้วแล้วครับปิดแก๊ส ปิดฝาหม้อ รอให้ผู้เฒ่าตักเอ้ยมาตักกิน ตักไว้บ่ได้ครับอากาศมันเย็นมันสิบ่แซ่บ เอาครับพี่น้องตักให้ผู้เฒ่ากัน อ่อมหมูแซ่บๆพี่น้อง
น้ำโชคมันอีหยังนี่ลูก
ฮะ
โอ้ยแม่เอาถิ่มเด้อ
ขนม
มันคือเป็นดำๆจังซี่
ขนมครก โดนัท โดนัทผมกินแต่เนื้อผมไม่ได้กิน ขนของในมัน
มันแข็งแล้วลูกมันนั่นแล้ว
อืม
มันแข็งแล้วมันแข็งแล้วบ่เอา โอ้มะม่วง
แม่ไม่ได้ผมเลี้ยงผม
สุดยอดครับพี่น้อง
เรียนครับเรียนกับแม่ทุกมื้อครับเรียนทุกวันนะ
แล้วติดแม่พ่อ
บัว เดี๋ยวสิกินไก่กับตำบักหุ่ง
ครับครับ
ไก่กรอบแม่ซื้อมา เอาพี่น้อง อุ้ยลืมตัว นี่ผ้าขาวผ้าน้ำครับ กับเมนูมื้อนี้ก็สิมี มี ลาบกุ้งครับลาบกุ้งลาบกุ้งกล้องมันนี่ นี่ก้อยกุ้ง ขัวครับ อันนี้ก้อยกุ้งดิบครับ อันนี้อ่อมหมูครับอันนั้น อันปิ้งไส้กรอก อันนั้นบักม่วงกินกับก้อยกุ้งตำปลาแดก ผักกาดหินครับผักกาดหินเนี่ยวาซาบิอีสานครับนี่ แล้วครับ เครื่องเคียงครับเอา ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็แค่นี้แหละครับมาขี่รถ ซื้อตะเก็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ สี่เจ็ดบ่ซื้อเงือดไหลพี่น้องเอาแค่นี้แหละครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับลูกหลาน พึ่งหัดเฮ็ดนะครับก็ฝากติดตามด้วยฝากเบิ่งฝากแชร์เนี่ยเด้อพี่น้องเลยแค่นี้แหละครับสวัสดีครับน้ำโชค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย